นี่เธอจะไปไหน
ฉันกับลูกจะออกไปอยู่ข้างนอกนะพี่ ฉันว่าเดี๋ยวจะไปรับลูกที่โรงเรียนแล้วก็ไปอยู่บ้านเช่าเลยพอดีฉันหาบ้านเช่าไว้แล้วอะ
เธอคิดว่าเธอมีปัญญานะ เธอก็ไปเลย
สวัสดีค่ะ เจ๊เพนเหรอคะ มาถึงแล้วเหรอคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวออกไปต้อนรับค่ะ ค่ะค่ะ
อ้าวผู้จัดการมาต้อนรับเองเลยเหรอคะ
สวัสดีค่ะเจ๊เพ
สวัสดีค่ะ
น เป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมคะ
คิดถึงเลยมาหา มาทานกาแฟเฉยๆแล้วจะกลับเลยได้ไหม
โอ้โหได้ค่ะไม่เป็นไรระดับเจ๊เพนอยู่แล้วยินดีให้บริการค่ะโตโยต้าเชียงใหม่ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
ค่ะ
เชิญด้านในเลยนะคะ
โอเคค่ะ
วันนี้รับเป็นกาแฟอะไรดีคะ
โอ้ยกาแฟอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละโตโยต้าน่ะ อ่าไหนไหนมีอะไรมานำเสนอเจ๊สิ หืมที่เหมาะกับเจ๊เนี่ย
เจ๊ เจ๊เพนอยากได้รถไปใช้งานลักษณะไหนคะ
จริงๆก็อยากแวะมาดูเฉยๆอะนะ เออตอนนี้เจ๊ทำแบบ มันฝรั่งอะนะที่ท่าสองยาง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าโอ้โหทางนี่มันสมบุกสมบันพอเอาการเหมือนกันนะผู้จัดการ
อืม
ก็ต้องขนเข้าลำพูนน่ะติดเชียงใหม่ อืม
นี่ตัว Revo นะคะ สองจุดแปด
เออ
คงจะแนะนำเป็นตัว โฟร์ wheel นะคะแต่เครื่อง สองพันแปด นี่แรงม้าเยอะนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า
โอ้ดีเลยอย่างนั้นน่ะ
ตัวนี้ตัวแรงเลยแล้วไปท่าสองยางน่าจะคิดว่าจะใช้โฟร์น่าจะดีกว่านะคะ
อืม
ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะเป็นกระบะตอนเดียว
ไม่มียางมาตอยเลยนะคุณตรงนั้นน่ะโอ้โคลน แล้วก็เออ ทางแคบด้วยชัน
เอาอย่างนี้ งั้นเราไปดูรถกันก่อนไหมคะ
เออนะ
เจ๊พินจะได้เห็นรถเนาะ
รุ่นไหนเออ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 
จริงๆเมื่อกี้เราก็ผ่านมาแล้วค่ะแต่ว่าเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งมันจะได้เห็นชัดๆเนาะมีกุญแจเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเค
ค่ะ
ได้ดั่งใจจริงๆอืมอืม
เชิญด้านนี้เลยค่ะ มาด้านนี้นะคะ
อ่า
นะคะ เจ๊เพนจะทดลองขับดูก่อนไหมคะ
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องฉันมั่นใจในโตโยต้าอยู่แล้วอะ อืม รถกี่คันกี่คันฉันก็โตโยต้าทั้งนั้นน่ะโดยเฉพาะโตโยต้าเชียงใหม่ฉันมั่นใจ
ขอบคุณมากเลยค่ะเจ๊เพนที่ไม่ลืมกันนะคะ
งั้นฉันก็เอาเอาคันเนี้ย อืม คุณดีจัดการให้ฉันด้วยกันแล้วกัน
ค่ะ
นะ
เจ๊เพนจะรับรถวันไหนดีคะ
อืม จัดการให้หมดเลยก็แล้วกันไปดูฤกษ์ดูยามอะไรให้ฉันแล้วก็โทรมาบอกฉันแล้วกันฉันซื้อสด
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะเจ๊เพนค่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเราทำเอกสารเนาะแล้วเดี๋ยวนี้แจ้งวันว่าดูฤกษ์ให้เรียบร้อยแล้วฤกษ์ดีประมาณวันไหนวันไหนแล้วให้เจ๊เพนเลือกนะคะแล้วก็นัดรับรถกันเนาะ
อืม อ่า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 
โอเคค่ะงั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ
โอเคโอเค
เป็นไงอะคะเจ๊เพนกาแฟอร่อยไหมคะ
อืมกาแฟคุณนี้นี่แพงจริงๆคุณก็รู้อยู่แล้วฉันไม่มากินกาแฟ อืมไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะบริการดีเหมือนเดิมเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะที่มาอุดหนุนและไม่ลืมกันนะคะเจ๊เพนเป็นลูกค้าประจำตลอดแถมยังแนะนำลูกค้ามาให้ด้วย
ค่ะ ไปละ
ค่ะ
อืมยังไงก็โทรมาก็แล้วกันเนาะว่าได้รับรถวันไหนอะนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวถ้าเตรียมเสร็จแล้วจะโทรไปบอกก่อนแล้วเดี๋ยวส่งไลน์ไปให้ดูนะคะว่าเตรียมรถเรียบร้อยแล้ว
ได้ดีดีดี
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะไปละไปละ
ค่ะขับรถดีๆนะคะ อิ่มมากเลยอ่ะ
เป็นไงน้องร้านเนี้ย
ร้านนี้อร่อยมากเลยอ่ะพี่ไม่รู้จักได้ไงอยู่ในซอยลึกนู่นน่ะ
โอ้ยน้องเขาลงโพสต์ใน เฟซบุ๊ก กันว่าร้านนี้อร่อยเขาปักหมุดไว้ให้อะ
โอ้โห
เดี๋ยวพาน้องไปเลยเห็นไหม มีอีกหลายร้านเลยพี่บอกให้
อร่อยมาก
เนี่ย ถ้าแต่งงานกับพี่อ่ะ น้องลาออกจากที่ทำงานเลยนะ
โอ้ยไม่เอาหรอกฉันยังสนุกอยู่เลยลูกค้าก็เยอะด้วย
น้อง อืมจะไปเหนื่อยทำไมอยู่กับพี่พี่เลี้ยงเอง
ยังทำเงินได้เยอะเยอะอยู่นะอยู่ที่นี่อ่ะ
อืมอยู่กับพี่เป็นแม่บ้านให้พี่อ่ะดีแล้วพี่ดูแลเองน้องอย่าคิดมากนะ พี่ดูแลหาเลี้ยงเองนะ
ก็ได้ก็ได้ ไม่ใช่ว่านานไปลอยแพฉันนะพี่
โอ้โห น้องเห็นพี่เป็นคนงั้นเหรอหึ พี่รักน้องอย่าตายไปทำงั้นได้ไงแล้ว
หัวหน้าคะ
จะไปจริงๆหรือ
แฟนให้ลาออกอะค่ะหัวหน้า
คิดมาดีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อืมนี่ผมต้องเสียคนดีๆอย่างคุณนีไปจริงๆหรือนี่ แวะมาเที่ยวหากันบ้างนะ
ค่ะหัวหน้าเราจะแวะมาเที่ยวนะคะ ค่ะ ดินแดนขั้วโลกเห็นไหมมีหมีขาวมารู้จักไหม
อ๋อมีซานตาคลอสด้วย
โอ้ใช่ซานตาคลอสลูก ตัววอลรัสอ่ะคุณพ่อมาแล้วสวัสดีค่ะคุณพ่อก่อนค่ะ
สวัสดีจ้าลูก
สวัสดีค่ะ
ลูกดูสิอีกลู มาว่าอีกลู
อีกกูเขาจะเข้าไปอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
นอนไว้
อืม
แล้วนั่นกล่องอะไรอีกอะฮะ สั่งอะไรมาอีกแล้วอะ
ฉันสั่งชามาให้พี่อ่ะ ฉันเห็นพี่บ่นว่าเครียดนอนไม่หลับฉันก็เลยสั่งชามา เผื่อพี่ดื่มแล้วอ่ะจะทำให้พี่ดีขึ้น
ช่วยกันประหยัดหน่อยสิ พี่หาเงินคนเดียวนะพี่เหนื่อยนะ ไอ้พวกกระเป๋าเอ้ยเสื้อผ้าเอ้ย ไม่จำเป็นไม่ต้องสั่งนะ ช่วยกันประหยัดบ้างรู้ไหม
จ้าพี่ ฉันจะประหยัด
แล้วไม่ได้ทำอะไรกินอ่ะ
ฉันเห็นมีผักอยู่ในตู้เย็นน่ะมีเต้าหู้มีอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยต้มจืดอ่ะพี่
ฮะต้มจืด
จ้ะ
ครับได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมแก้ให้ครับแบบที่เดิมนะครับแบบเดิมนะครับ ครับ ได้ครับครับผม ครับ
อ่านหนังสือลูกดูสิคะดูอะไรคะ
อันนี้
มาวาหิวข้าวหรือยัง
ถึงแล้วค่ะ
กินต้มจืดนะลูกเนาะ
ค่ะ
เราเก็บหนังสือเราไปกินต้มจืดนะคะ ไป ไปไว้ไว้ตรงนี้นะคะ แก้แบบแล้วเหรอพี่
ใช่แก้แบบเดิมๆลูกค้าเดิมๆแก้แบบไม่พอนะ ราคาถอเท่าเดิมอีก
ถ้าอย่างเงี้ยงานก็ไม่เสร็จสักทีสิพี่ ฉันว่า งั้นเราลองให้เขาเซ็นสัญญาตั้งแต่แรกดีไหมตอนสรุปแบบอะเซ็นสัญญาแล้วเขียนระบุไปเลยว่าถ้าแก้แบบอะได้กี่ครั้งแล้วหลังจากนั้นถ้าแก้ครั้งต่อไปอะเท่าไหร่อะไรยังไงเงี้ยพี่จะดีกว่าไหม
นี่ เธอเป็นวิศวะหรือว่าพี่เป็นวิศวะฮะ จะไปรู้กว่าพี่ได้ไงแล้ว
ฉันก็แค่เป็นห่วงพี่เฉย
เธออยู่บ้านน่ะ เลี้ยงลูก ทำกับข้าว ก็พอแล้ว ที่เหลือพี่จัดการเองเธอไม่ต้องยุ่ง พี่หาเงินเอง นอนนอนเถอะอย่าพูดมาก เธอจะมาสอนพี่ได้ไง
มันมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงมากๆที่เราจะเจอผู้ชายที่เขาไม่ให้เกียรติเราแล้วเขาคิดว่าก็เราต้องอยู่กับเขาเพื่อเงินของเขาอะเก๋ว่าไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ไม่ work อะแล้วอยู่ไม่มีความสุขหรอกเชื่อเก๋ป่ะ support ตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าเขาเลี้ยงเราข้อดีมันคือลอตเตอรี่ที่เราได้ มันคือสิ่งที่นึกออกปะมันน้อยคนมากที่มันจะได้อะล้านคนอาจจะมีโผล่มาสักหนึ่งคนอะไรเงี้ย
ฮัลโหล
ๆหนูนาแกยุ่งอยู่หรือเปล่าอ่ะ
อ้าวคุยได้คุยได้
ทำงานอยู่ไหมแก
ทำอยู่แต่คุยได้คุยได้
ฉัน มีเรื่องจะคุยกับแกอะ
อ่าว่ามาเลย
ฉันน่ะ ฉันว่าฉันจะเลิกกับพี่วีอ่ะแล้วก็พาลูกอ่ะย้ายไปอยู่ข้างนอกอะแก
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีความสุขอะฉันไม่มีค่าเลยอะสู้เหมือนตอนที่ฉันทำงานก็ไม่ได้ ทำงานหาเงินใช้เองอะดีกว่ามานั่งรอขอเงินจากเขาอะแก
โหยแกใครๆก็อิจฉาแกทั้งนั้นแหละผัวก็เลี้ยง ไม่ต้องทำงานสุขสบาย แกคิดดีแล้วเหรอเนี่ย
แก ใครไม่เป็นมันก็ไม่รู้หรอกนะแกเมื่อก่อนน่ะ ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะคิดอย่างนี้แหละมีผัวอยู่บ้านให้ผัวเลี้ยง หาเงินให้เลี้ยงสุขสบายแต่แกไม่เป็นฉันน่ะไม่รู้หรอกใช้เงินแต่ละบาทนะแก ก็ต้องคิดแล้วคิดอีกกระเบียดกระเสียน เขามีปัญหามาเขาบอกว่าฉันใช้เงินสิ้นเปลืองซื้อเสื้อผ้าก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ฉันบอกว่า ฉันคิดแล้วว่าฉันออกไปทำงานหาเงินเองดีกว่าแล้วอยู่อ่ะ อยู่ที่ไหนแล้วมีความสุขฉันว่าก็อยู่ที่นั่นดีกว่า
อืมงั้นก็แล้วแต่แกแล้วกันนะแต่ก็คิดดีๆนะสงสารลูกแก
ลูกฉันเข้าใจแหละแก
อืม
แล้วเดี๋ยวถ้าฉันน่ะย้ายบ้านใหม่อะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะฉันส่ง location ให้แกนะแกมาหาฉันที่บ้านนะ
โอเคโอเคได้ได้
บ๊ายบายฉันไม่กลัวแล้วนะหนูนะ
จ้า
จ้า
นี่เธอจะไปไหน
ฉันกับลูกจะออกไปอยู่ข้างนอกนะพี่ ฉันว่าเดี๋ยวไปรับลูกที่โรงเรียนแล้วก็ไปอยู่บ้านเช่าเลยพอดีฉันหาบ้านเช่าไว้แล้วอะ
เธอคิดว่าเธอมีปัญญานะ เธอก็ไปเลย
ไปแล้วนะคะพี่
เธอไปแล้วไม่ต้องกลับมานะ พี่รอดูว่าเธอมีปัญญาหาเลี้ยงตัวเองได้ไหม
สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่นีและน้องมาวาอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่แม่นีจะมีเนี่ยนะคะ เป็นสมุนไพรหญ้าเทวดานะคะ แม่นีและน้องมาวาปลูกเองเลยนะคะ ตัวนี้ช่วยบำรุงเลือดนะคะ ที่สำคัญค่ะสาวๆ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดอีกด้วยนะคะ เวลาชงก็ง่ายๆเลยค่ะ ใส่แค่ประมาณ ห้าถึงหก ใบเนาะหรือว่าเจ็ดใบก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ ก็อยู่ราวๆประมาณนี้ชงไปในแก้วชานะคะ หรือว่า กระติกน้ำร้อนเนาะแล้วก็ใส่น้ำร้อนเข้าไปแค่นั้นแช่ไว้ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีประมาณนี้นะคะ ก็ดื่มแทนน้ำเปล่าได้เลยนะคะ ราคานี่นะคะ ขนาดสิบกรัมนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใครสนใจจะรับนะคะ inbox มาได้เลย หรือว่าเบอร์โทรเดี๋ยวแม่นีขึ้นเบอร์โทรให้เนาะน้องมาวานเนาะ อ่าต่อไปเป็นตาน้องมาวาขายนะคะขายได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าน้องมาวาว่างยังไงคะ
ช่วยอุดหนุนน้องมาวาหน่อยนะคะ น้องมาวาปลูกเอง
ใช่แล้วค่ะน้องมาวาและแม่นีช่วยกันปลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน inbox เข้ามาเลยค่ะมีคนจองมาแล้วสามถุงขอบคุณมากนะคะคุณพี่วิจิตตาขอบคุณค่ะกันลูกขอบคุณค่ะเร็ว
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วคุณสมชาย คุณจิตตรานันใช่ไหมคะขอบคุณมากเลยนะคะ ได้ค่ะทาง inbox ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราส่งเลขบัญชีให้